ใครที่กำลังตามหาหลอดไฟขั้ว GU 5.3 แสง Daylight กับแสง Warm White วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำกันครับ นี่ครับจะเป็น LED MR16 ขั้ว GU 5.3 เป็นแสง Daylight กับแสง Warm White ขนาด 7 วัตต์นะครับ ตัว Daylight จะมีค่าสว่างอยู่ที่ 650 กระจายแสงอยู่ที่ 30 องศา มีอายุการใช้งานสูงถึง 15,000 ชั่วโมง ส่วนตัว Warm White มีค่าสว่างอยู่ที่ 600 ลูเมน อายุการใช้งาน 15,000 ชั่วโมง กระจายแสงอยู่ที่ 30 องศา นี่ก็จะเป็นขั้ว GU 5.3 ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากขั้ว E27 นะครับ คือขั้ว E27 เนี่ยครับจะเป็นเกลียวใช่ไหมครับ แต่ว่าขั้ว GU 5.3 เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับหนวดกุ้ง 2 หนวดแบบนี้เลยครับ ต่อไปเรามาดูแสงของ LED MR16 ขนาด 7 วัตต์ทั้งแสง Daylight และแสง Warm White กันเลยครับ ตัวแสง Daylight แสงสีขาวแสงออกมาค่อนข้างสว่างเลยครับ 650 ลูเมน กระจายแสงอยู่ที่ 30 องศา เหมาะแก่การใช้งานภายในตู้โชว์หรือจะเป็นห้องครัวก็สามารถใช้งานได้ครับ ต่อมาจะเป็นแสง Warm White นะครับ แสงออกมาเนี่ยจะเป็นแสงสีเหลืองๆหน่อยกระจายแสง 30 องศาเหมือนกัน มีค่าสว่าง 600 ลูเมนนะครับ เหมาะแก่การใช้งานภายในตู้โชว์หรือจะเป็นห้องรับแขกก็สามารถใช้ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหลอด LED MR16 ขั้ว GU 5.3 ทั้งแสง Daylight และแสง Warm White นะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ